วัดถ้ำสาริกาอยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชลและน้ำตกสาริกาจังหวัดนครนายก เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยมาปฏิบัติธรรม ทำสมาธิกรรมฐานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันได้สร้างเป็นวัดขึ้นและทำรูปเหมือนของท่านไว้เพื่อให้คนไปกราบไหว้สักการะบูชา มีบันไดทางขึ้นไปยังวิหาร เพื่อให้คนไปกราบสักการะรูปปั้นของท่าน ที่ข้างๆวิหารมีหอพระธาตุซึ่งบรรจุพระธาตุหรือกระดูกของท่านไว้ เปิดไว้ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้าไปกราบสักการะได้ จากวิหารและหอพระธาตุเดินขึ้นบันไดไปอีกประมาณร้อยเมตร ด้านซ้ายมือมีบันไดเล็กๆเพื่อขึ้นไปยังถ้ำที่หลวงปู่มั่นได้ใช้ปฏิบัติธรรม ซึ่งถ้ำอยู่ที่ใต้ก้อนหินก้อนนี้ ชื่อว่าถ้ำสาริกานั่นเอง ปัจจุบันทางวัดได้สร้างศาลา ครอบคลุมปากถ้ำไว้ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวนครนายก น้ำตกสาริกาก็อย่าลืมแวะไปกราบสักการะหลวงปู่มั่นที่วัดถ้ำสาริกากันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบดีมาก